ไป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  สวัสดีค่ะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะคะกับแคมเปญครบรอบ 23 ปีกรุงทองพลาซ่าของเรานะคะ วันนี้บอกเลยว่าเรามาแจกรถฟรีมีแต่ให้แจกรถฟรี แจกรถฟรี บอกเลยว่าวันนี้กรุงทองพลาซ่าของเราคืนกำไรให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะช้อปปิ้งครบทุก 100 บาทนำใบเสร็จที่ได้รับขึ้นไปสำนักงานชั้น 4 ของเราจะมีคูปองชิงโชคลุ้นรับรถยนต์ซูซูกิเซเลริโอมูลค่าถึง 397,500 บาทกันไปเลยค่ะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าซื้อร้อย ซื้อร้อย ซื้อร้อยลุ้นรถกันไปเลยจ้าช้อปปิ้งฉ่ำจุกๆเลยนะคะ วันนี้ที่ห้างกรุงทองพลาซ่าศูนย์รวมเครื่องแต่งกายสำหรับสาว plus size นี่บอกเลยไหนขอดูโชว์สเต็ปหน่อยสาว plus size จะไซส์ใหญ่ห้างเราก็มีไซส์เล็กลงมาหน่อยอ้าว หรือว่าจะเป็นเซ็กซี่แบบนี้ก็ได้ เรามีทุกแบบ หรือว่าจะเป็น pretty boy smart boy หล่อเหลาแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นหนุ่มน้อยหน้ามน <laughs> เราก็มีเสื้อผ้าให้ช้อปปิ้งหลายแบบหลายสไตล์ชุดว่ายน้ำ accessory คุณผู้หญิงคุณผู้ชาย มีหมดนะคะที่ห้างกรุงทองพลาซ่าของเราบอกเลยว่า ครบจบในที่เดียวเลยนะสำหรับแคมเปญของเรานะคะ นอกจากนี้แล้ว อย่าลืมนะคะ เรามามอบความสุขให้กับทุกท่าน เพราะฉะนั้นแล้ว แคมเปญดีๆ รางวัลดีๆนะคะ หรือสินค้าดีๆที่เรามอบให้เนี่ย มีพร้อมให้บริการกับทุกท่านเลย อย่าลืมไปกดติดตามนะอย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกดติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Fanpage นะคะ สแกนกันเลยนะ เราจะได้ไม่พลาดทุกๆโอกาสทอง ทุกๆสินค้าราคาดีราคาพิเศษ หรือว่าสินค้าอัปเดตใหม่ๆ ตามเทรนด์เนาะจะได้ไม่ตกเทรนด์ก็สามารถไปกดติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของกรุงทองพลาซ่าได้สำหรับในแคมเปญนี้นะคะ เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของเราแล้ว วันนี้เนี่ยเราแจกกันไปเยอะมากๆเลยนะคะ ใครไม่อยากพลาดก็ต้องเข้าไปติดตามโซเชียลมีเดียของเราไว้ก่อนนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะฝากไว้ด้วยกับแคมเปญแจกรถฟรี แจกรถฟรี แจกรถฟรี กรุงทองพลาซ่าพร้อมกัน3ครั้งโอเคไหมสาวๆ1 2 3กรุงทองพลาซ่ากรุงทองพลาซ่ากรุงทองพลาซ่า